แอนทองประสมและจอยรินลณีสองสาววัย สี่สิบห้า อัพ ควงแขนเที่ยวเวียดนามอย่างสนิทสนมน่าเอ็นดูมาก รับรู้ได้เลยว่าจอยเคารพคนพี่สุด และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่จะบินเดี่ยวเที่ยวไกลโดยไร้เรื่องงาน เพราะเมื่อก่อนทั้งสองก็ไปลันลากันอยู่ในอังกฤษและฝรั่งเศสด้วยกันแค่สองคน จนได้เห็นพี่สาวน้องสาวเขา support กันก็น่ารักมาก บอกได้เลยว่าแอนจอยคือมิตรภาพต่างวัยที่ยาวนานอีกคู่ ทั้งสองสนิทและผูกพันกันได้เพราะความเป็นนักแสดงที่เข้าวงการมาด้วยอายุน้อยเหมือนเหมือนกัน เจอกันครั้งแรกในละครเรื่องเชลยศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในตอนนั้นแอนเป็นนางเอกที่ต้องประชันบทบาทกับจอยที่เป็นนางร้าย ด้วยความที่จอยยังมีความขี้อายหน่อยๆ แอนที่มีศักดิ์เป็นรุ่นพี่จึงให้คำแนะนำทั้งสองจึงสนิทกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนคู่นี้เขาก็จะไปด้วยกันจนแฟนๆจับจิ้นปักธงลงเรือแอนจอยกันเลยทีเดียว เพราะขนาดโมเมนต์ถ่ายรูปพร้อมหน้าผู้ใหญ่ช่องสามที่ต้องมีแอนอยู่แล้วในฐานะผู้จัดก็ยังแปลกใจไปกับการที่จอยร่วมเฟรมด้วย เรียกได้ว่าคู่นี้เขาดูโอกันอย่างแท้ true แต่ดูทรงคงไม่มีทางลุ้นขึ้น เพราะอย่างที่รู้กันว่านอกจากแอนจะเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงจนไต่ระดับไปถึงผู้จัดมือทองคนเก่ง เธอก็มีหวานใจอย่างเอที่รักกันมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แถมยัง taste ดีมีสไตล์สุดๆ กับโมเมนต์ที่เปิดบ้านสวยงามกลางกรุง ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นด้วยสีขาวตัดด้วยสีเขียวธรรมชาติก็ดูสบายตาชิลๆ สมเป็นแอนเห็นแล้วก็บอกเลยว่านี่บ้านในฝันของสาวๆชัดๆ
ทุบบางส่วนออกแล้วก็สร้างใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะกลายเป็นบ้านที่มีความกลิ่นเก่ากลิ่นใหม่ผสมกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้านจอยก็ไม่แพ้กันนอกจากขึ้นชื่อว่าเป็นเศรษฐีนีที่รวยเงียบ กว้านซื้อทั้งคอนโดทั้งบ้านที่รวมราคากันก็เกือบหนึ่งร้อยล้าน ยิ่งตอนจอยเก็บผักในบ้านแล้วมาทำอาหารก็น่ากินมาก จนขอฝากตัวเป็น เอฟ ซี ดาว ติ๊กต็อก คนนี้ไปเลย โดยเฉพาะช็อตที่เธอเพิ่งไปเที่ยวแชงกรีล่าแล้วนำภาพบรรยากาศสวยงามมาฝากแฟนๆ ก็บอกได้เลยว่าใครจะ happy เท่าจอยรินลณีล่ะคะเนี่ย
ฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอ
และอีกหนึ่งสิ่งที่ชื่นชอบในตัวจอยก็คงเป็นการที่เธอวางตัวดีมาโดยตลอด แถมยังขึ้นชื่อว่าเป็นสาวเจ้าธรรมะที่ว่างเมื่อไหร่ก็เห็นไปวัดเมื่อนั้น จนได้ฉายาจากน้าเน็กไปครองเลยทีเดียว
ตามพี่จอยมาปาร์ตี้กันดีกว่าอ่าผมอ่ะยกมือจะเคาะประตูได้ยินเสียง อิติปิโสภะคะวะ
นี่แหละคือตัวอย่างของคำว่ามีความสุขได้ด้วยตัวเองจอยทำให้เห็นแล้วจริงๆค่ะ และอีกสิ่งที่ประทับใจในความสัมพันธ์ของแอนและจอยก็คงจะเป็นช็อตที่แอนบอกว่าเขาเป็นคนที่รักใครก็จะรักเลย ชอบใครก็อยาก support อยากจะเอาคนนั้นมาเล่นละครด้วย
พี่มีแฟนพี่วิ่งรักแล้วรักเลยอยู่อย่างนั้นนะแค่มีเพื่อนพี่ก็มีเพื่อนแล้วเพื่อนเลยอยู่อย่างนั้นน่ะ
และจอยก็คือหนึ่งในนั้นที่เป็นทั้งเพื่อนและนักแสดงคู่ใจ หลักฐานคือละครเรื่องเกมรักทรยศที่ทั้งสองประชันบทบาทกันก็ต้องบอกว่าสมน้ำสมเนื้อขั้นสุด ทำให้แฟนคลับดีใจเหมือนได้เห็นทั้งสองหวนกลับมาสวีทกัน ให้สาวแซฟฟิกได้ฟินอีกครั้ง อย่างล่าสุดที่ทั้งสองไปเที่ยวด้วยกันนั้น ชาวเน็ตก็เห็นพ้องต้องกันคอมเมนต์ บอกหมอเจนกับอันนาแอบสามีไปเที่ยวด้วยกันงี้มันดีต่อใจคนดูที่สุดเลยค่ะ เรียกได้ว่ายิ่งดูก็ยิ่งชื่นชมในความสัมพันธ์ของทั้งสองจริงๆ เป็นกัลยาณมิตรดีๆ ที่ไม่มีวันหมด จนพูดได้ว่าแอนจอยคือต้นแบบผู้หญิงในวงการที่น่าเอาเป็นแบบอย่างอย่างแท้ทรูค่ะ